สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามแล้วก็เพื่อนใหม่ ทุกๆคนนะครับ พบกันในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนออกนะครับ อีกไม่กี่วันข้างหน้า นะครับ กับการเรียนรู้สูตรหวยรัฐบาลนะครับ ใครที่ ยังไม่มีตัวเลขที่จะไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาด นะครับ ฟันธงให้เลยนะครับ วันที่ สิบหก พฤษภาคมนะครับ เลขตัวนี้นะครับ มีโอกาสถูกรางวัลได้ เลขหนึ่งนั่นเอง นะครับ เหมือนงวดที่ผ่านมานะครับ ที่ผมได้ฟันธงให้นะครับ ก็จะเป็นเลขตัวนี้ เลขศูนย์นั่นเอง แล้วฟันธงเจาะจงไปที่หลักร้อยด้วยนะครับ งวดที่ผ่านมาคงพอจำได้เลขที่ออกคือ ศูนย์หนึ่งเก้า นั่นเองนะครับ แบบนี้มาตามนัดนะครับ ทีนี้วันที่ สิบหก พฤษภาคมนะครับ ฟันธงให้อีกนะครับ เพื่อนๆสมาชิกเรียกร้องเข้ามานะครับ ไปที่เลขหนึ่งนั่นเอง เลขหนึ่งตัวนี้นะครับ มีที่ไปที่มา มีวิธีคิดนะครับ ถ้าเราคิดถูกต้อง เลขจะออกได้แบบนี้ทุกงวดเลย แปดออกแปด เก้าออกเก้า เก้าออกเก้า งวดที่ผ่านมาเป็นเลขศูนย์ออกศูนย์หนึ่งเก้า วันที่ สิบหก พฤษภาคมนะครับ คิดได้เลขหนึ่งนั่นเอง เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับว่า แปดเก้าเก้าศูนย์หนึ่ง คิดกันยังไง ใครชอบคิด ใครชอบคำนวณนะครับ ลองฝึกคิด ไปพร้อมๆกัน นะครับ ผมจะทำให้ดูจากวันที่ สอง พฤษภาคมนะครับ ก็คืองวดที่เพิ่งออกไปนั่นเองนะครับ กับเลข ศูนย์หนึ่งเก้า เลขก็จะไปออกงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคมก็คืองวดหน้า นะครับ ก่อนคำนวณทุกครั้งผมย้ำเสมอนะครับ รางวัลที่หนึ่ง สองตัวล่างเลขหน้าครั้งที่หนึ่งที่สองต้องเรียงให้ถูกต้อง เลขท้ายเช่นกัน เพราะว่าบางเว็บไซต์นะครับ เขาจะเอาตัวที่มีค่าน้อยไปไว้ข้างหน้า ตรวจรางวัลนี่ถูกเหมือนกันนะครับ แต่การคำนวณนะครับ เราต้องเรียงให้ถูกต้องตามที่กองสลากเขาตักเขาตวง นะครับ จุดที่เราต้องคำนวณนะครับ ให้ดูตรงนี้ จุดแรกให้วงไปที่หลักหมื่นของรางวัลที่หนึ่ง จุดที่สองนะครับ ไปดูหลักสิบหลักหน่วยนะครับ ครั้งที่หนึ่งเลขหน้าบวกรวมแต้มกัน จุดสุดท้ายนะครับ ไปดูที่หลักร้อยครั้งที่สองของฝั่งเลขท้ายนะครับ จำจุดไว้ให้ดีนะครับ มีเวลาว่างไปทำย้อนดูนะครับ ใช้จุดนี้แหละ ทีนี้วิธีการตั้งตัวเลขนะครับ เริ่มต้น ให้ทุกคนนำเลขหนึ่งตัวนี้ก็คือหลักร้อยครั้งที่สอง ของเลขท้ายนะครับ เอามาตั้งเป็นเลขเบิ้ล แบบนี้ นะครับมาตั้งเป็นเลขเบิ้ลนะครับแบบนี้ เสร็จแล้วนะครับเลขสี่ตัวนี้มาตั้ง ศูนย์บวกศูนย์มาตั้ง วิธีการบวกเลขให้ทุกคนบวกลงมานะครับหนึ่งบวกสี่จะได้ห้า หนึ่งบวกศูนย์จะได้หนึ่ง ห้าบวกหนึ่งจะได้หก หลังจากได้หกแล้วนะครับ ให้ทุกคนนะครับเพิ่มไปห้าแต้มหรือว่าเลขตัวแทนนั่นเอง จะได้เท่ากับเลขหนึ่ง นี่คือผลลัพธ์ นะครับ ได้เลขหนึ่งนะครับนี่คือผลลัพธ์ วันที่ สิบหก พฤษภาคมนะครับถ้าเราจะไปเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ให้เลือกเลขหนึ่งนะครับติดไว้ที่หลักร้อยนะครับมีโอกาสถูกรางวัลได้เหมือนงวดที่ผ่านมานั่นเอง ฝากให้เพื่อนๆไว้พิจารณานะครับมีเวลาว่างลองไปทำดูนะครับตามตามที่ผมแนะนำ แบบนี้ นี่คือผลลัพธ์นั่นเอง เรารู้เลขเด่นนะครับทีนี้เรามาดูการจับคู่สามตัวบ้างเรามาดูว่าศูนย์ หนึ่ง เก้าจับคู่กันยังไง ผมจะทำย้อนให้ดูสัก สองสาม งวดนะครับแล้วเราก็จะมาฟันธงวันที่สิบหกให้เลยว่าได้เลขตัวไหนบ้าง นะครับ ผมจะเริ่มทำจากวันที่หนึ่งเมษายนนะครับงวดที่เพิ่งออก งวดนั้นออกมาเก้าศูนย์เจ็ดนั่นเอง นะครับ วิธีการตั้งตัวเลขนะครับใครที่ดูเป็นประจำนะครับคงพอจำได้เราใช้ปีปศมาตั้งทำนะครับในตำแหน่งสามตัวข้างหลังคือห้าหกหกนั่นเอง ตั้งทุกหลักเลยนะครับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย แต่จุดสำคัญที่เราต้องจำนะครับดูดีๆนะครับ หลักร้อยให้วงไปที่หลักแสนกับหลักหมื่น สองจุดนี้นะครับใช้ในการคำนวณหลักร้อยนั่นเอง หลักหมื่นตัวนี้นะครับให้บวกตัวเองเข้าไปด้วยนะครับ สังเกตดีๆนะครับส่วนหลักสิบนะครับวงไปที่สองจุดก็คือหลักสิบ หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่สองนั่นเองมีแค่สองจุดจะจำง่ายนะครับหลักร้อยใช้จุดนี้ หลักสิบใช้จุดนี้ หลักหน่วยนะครับวงไปที่หลักร้อยรางวัลที่หนึ่ง แล้วก็หลักร้อยหลักสิบเลขท้ายครั้งที่หนึ่งบวกกัน นี่คือจุดที่เราต้องใช้ทุกงวดนะครับ เวลาตั้งตัวเลขนะครับศูนย์มาตั้งตัวนี้ แปดบวกแปดต้องบวกตัวเองนะครับตรงนี้หลักหมื่นนะครับบวกตัวเองเข้าไป เก้ากับศูนย์มาตั้งได้เลย เลขเก้ามาตั้ง หกบวกเก้า สิบห้าก็มาตั้ง วิธีการบวกตัวเลขให้ทุกคนบวกลงมานะครับศูนย์บวกห้าได้ห้า หกบวกหกได้สิบสอง ห้าบวกสองจะได้เจ็ด เจ็ดเพิ่มเป็นแปด เป็นเก้าเป็นศูนย์แล้วก็เป็นหนึ่ง เลขหลักร้อยจะมีห้าตัวนะครับหลักสิบก็เหมือนกันนะครับได้สี่ ได้หก ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่แบบนี้ ส่วนหลักหน่วยนะครับเก้าบวกห้าได้สิบสี่ ห้าบวกหกได้สิบเอ็ดคือหนึ่ง บวกกันได้ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และก็ศูนย์นะครับ สังเกตดีๆนะครับหลักร้อยหลักสิบมีห้าตัวนะครับส่วนหลักหน่วยจะมีหกตัวนะครับจะมากกว่าตัวหนึ่ง ทีนี้ถ้าเราจับคู่กันนะครับหลักสิบหลักหน่วยตัวเนี้ย จะได้สามสิบคู่ สามสิบคู่นะครับถ้าเราไปคูณหลักร้อยห้าตัวเนี่ยจะได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบชุด ถ้าเราไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลทั้งหมดคงเป็นไปไม่ได้ เราจะตัดให้เหลือครึ่งหนึ่งก่อนก็คือสิบห้าคู่ ให้ดูที่ปากกาสีน้ำเงินนะครับให้วงไปที่หลักสิบรางวัลที่หนึ่งไปบวกหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่สองนั่นเอง ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์นะครับให้เรานำมาวางในตำแหน่งสุดท้ายตรงนี้ นะครับ เสร็จแล้วเราก็บวกคู่ของมัน หกบวกศูนย์ได้หก หลังจากได้หกแล้วนะครับให้ทุกคน สังเกตที่หลักหน่วยนะครับ เลือกตัวที่เป็นเลขคู่เหมือนเลขหกเอาไว้ แบบนี้ จะมีเลขคู่อยู่สามตัวเลขคี่อยู่สามตัวนะครับตัวนี้จะเป็นตัวเลือกถ้าบวกได้เลขคู่ให้เลือกเลขคู่แบบนี้ถ้าบวกได้เลขคี่ให้เลือกเลขคี่แค่นั้นเอง ทีนี้จับคู่ก็จะได้สิบห้าคู่ แต่ทีนี้สูตรนี้นะครับเราสามารถตัดให้เหลือแค่สามชุดได้ในตำแหน่ง ในขั้นตอนสุดท้าย บางคนอาจจะมีทุนน้อยนะครับสามชุด น่าจะเสี่ยงได้นะครับ หลักร้อยนะครับตำแหน่งสุดท้ายบวกกันได้แปด หลักสิบบวกกันได้สี่ แล้วเราก็บวกคู่เข้ามันนะครับ แปดบวกหกนะครับได้เท่ากับเลขสิบสี่ก็คือสี่ สี่ตัวแทนเก้า สี่บวกหกนะครับจะได้สิบคือศูนย์ ศูนย์ตัวแทนห้า คำว่าตัวแทนเนี่ยผมอธิบายทุกงวดนะครับผลบวกของห้านะครับเราเรียกว่าตัวแทนเลขนะครับสี่บวกห้าได้เก้า เก้าบวกห้าได้สิบสี่เราเรียกว่าตัวแทนเลขนะครับตรงนี้น่าจะเข้าใจนะครับผลบวกของห้านั่นเอง วิธีการเลือกตัวเลขนะครับให้ทุกคนนะครับ นำสูตรนี้กับสูตรนี้นะครับ มาชนกันเลือกตัวที่มาพร้อมกันนะครับจะมีแค่ตัวเดียวทุกงวดฟันธงไปที่หลักร้อย จะมีแค่ตัวเดียวทุกงวดนะครับฟันธงไปที่หลักสิบ แล้วเราก็นำเลขเก้าสิบตัวนี้นะครับ ไปจับคู่ กับเลขหกแปดศูนย์ที่เราเลือกไว้นะครับก็จะเป็นเลขเก้า เลขศูนย์และก็เลขหก เก้า ศูนย์แล้วก็แปดตัวที่สองนะครับ เก้า ศูนย์แล้วก็ศูนย์แบบนี้ ตัวสุดท้าย เลขมีแค่สามชุดนะครับไม่ต้องไปตัดออกนะครับไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเราคิดหนึ่งเมษาออกสิบหกเมษายนนะครับ เลขออกเก้าศูนย์เจ็ดแล้วไปออกเก้าศูนย์หก นะครับมีการเปลี่ยนแปลงแค่ตัวเดียวคือเลขหลักหน่วยนั่นเองนะครับ ลดไปหนึ่งแต้มนะครับเป็นเก้าศูนย์หกแต่สูตรเราก็ยังถูกอยู่นะครับเก้า ศูนย์แล้วก็หก สามตัวข้างหน้าไปลุ้นกันเอาเอง ดวงใครดวงมันนะครับผม งวดถัดไปเวลาเราจะคิดอีก ไปจดข้อมูลเลี้ยงให้ถูกต้องอย่างที่ผมได้แนะนำมาไว้นะครับแล้วก็ใช้ปีปศมาตั้งเหมือนเดิมนะครับทั้งสามหลักเลยแบบนี้ นะครับจุดเราใช้จุดเดิมนะครับคงพอจำได้ หลักแสนหลักหมื่นนะครับหลักหมื่นต้องบวกตัวเองเข้าไปด้วย หลักสิบวงไปที่หลักสิบหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่สองนั่นเอง หลักสุดท้ายหลักหน่วยนะครับวงไปที่หลักร้อยรางวัลที่หนึ่ง แล้วก็หลักร้อยหลักสิบครั้งที่หนึ่งของฝั่งเลขท้ายนั่นเอง วิธีตั้งตัวเลขก็เหมือนเดิมนะครับเลขเก้ามาตั้ง แปดบวกแปดได้สิบหกก็มาตั้ง ห้ากับหนึ่งมาตั้งได้เลยนะครับ เลขเก้ามาตั้ง เจ็ดบวกเก้า สิบหกก็มาตั้ง อาจจะดูยากหน่อยนะครับวิธีการคำนวณนะครับเพราะว่าเลขสามตัวนะครับไม่ใช่ถูกได้ง่ายๆนะครับบางคนไม่รู้นะครับถ้าเป็นสองตัวนี้เราถูกได้หนึ่งในร้อยนะครับหนึ่งร้อยประตูนั่นเอง ถ้าเป็นสามตัวนี้หนึ่งในพันนะครับ เราถูกได้หนึ่งในพันนะครับถ้าเป็นรางวัลที่หนึ่ง หกตัวเนี่ยหนึ่งในล้านเลยนะครับ อาจจะถูกยากหน่อยนะครับแต่ก็มีคนถูกทุกงวดไปนะครับ ไม่แน่นะครับวันที่สิบหกพฤษภานะครับอาจจะเป็นคิวของเราก็ได้ นะครับผม เก้ามาตั้งเจ็ดบวก เก้าได้สิบหกก็มาตั้งแล้วเราก็บวกลงมาได้สิบสี่ สอง บวกกันได้หก เจ็ด แปด เก้าแล้วก็ศูนย์นี่คือหลักร้อย ห้าบวกห้าได้สิบคือศูนย์ตัวนี้บวกกันได้เจ็ด บวกกันได้เจ็ดได้แปด เก้า ศูนย์แล้วก็หนึ่งนี่คือหลักสิบหลักละห้าตัวนะครับ ตัวนี้ได้สี่ ได้สอง หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์แล้วก็หนึ่งตัวนี้จะเป็นหลักหน่วยนะครับจะมีหกตัวนะครับ เวลาจับคู่ก็จะได้ทั้งหมดสามสิบคู่ เราก็จะตัดให้เหลือครึ่งหนึ่งก่อนก็คือสิบห้าคู่ เราก็วงไปที่หลักสิบรางวัลที่หนึ่งไปบวกหลักหน่วยครั้งที่สองเลขท้ายนั่นเองสองจุดนี้รวมแต้มกันนะครับ บวกกันได้หนึ่งนำมาวางในตำแหน่งสุดท้าย เสร็จแล้วนะครับเราก็บวกคู่ของมัน ได้เท่ากับเลขเจ็ด เพราะฉะนั้น เราต้องเลือกเลขคี่นะครับ เพราะว่าเลขเจ็ดเป็นเลขคี่นั่นเองนะตัวนี้จะเป็นตัวเลือกนะครับ จะเป็นตัวเลือกถ้าเป็นเลขคี่เราก็เลือกเลขคี่เป็นเลขคู่เราก็เลือกเลขคู่นั่นเอง นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เหลือแค่สามชุด จุดนี้แหละสำคัญนะครับมีที่ไปที่มานะครับหลักร้อยบวกกันได้สี่ หลักสิบบวกกันได้สิบคือศูนย์ เดี๋ยวถ้าใครชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับอยากคิดเป็นอยากได้สูตรไปคิดเองนะครับตัวนี้เดี๋ยวจะบอกให้ว่าคิดกันยังไง คิดไม่ยากนะครับ บวกกันนะครับ สี่บวกหกจะได้สิบก็คือศูนย์ ศูนย์ตัวแทนเป็นเลขห้าผลบวกของห้านะครับตรงนี้น่าจะเข้าใจทุกคนนะครับ ศูนย์บวกหกได้หก หกตัวแทนเป็นเลขหนึ่งนะครับ หกบวกห้าได้สิบเอ็ดคือหนึ่งนั่นเอง เวลาเราฟันธงก็เหมือนเดิมนะครับเราจะเลือกมาแค่ตัวเดียวเลือกตัวที่มาพร้อมกันแบบนี้ เลขศูนย์นะครับหลักร้อยนะครับเลขที่เราฟันธงงวดที่ผ่านมาตัวเดียวนั่นเอง ศูนย์ตัวเดียวนะครับ หลักสิบเลขหนึ่ง แล้วนำไปจับคู่กับหลักหน่วยที่เราเลือกไว้ จะเป็นเลขศูนย์เลขหนึ่งและก็เลขเจ็ดคือตัวแรก ศูนย์ หนึ่ง เก้าตัวที่สองนะครับแล้วก็ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ตัวที่สามนะครับเลขมีแค่สามชุดไม่ต้องไปตัดออกนะครับ ไม่ต้องไปตัดออกนะครับสิบหกเมษายนออกวันที่สองพฤษภานะครับศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็เก้าเลขที่ถูกคือตัวนี้ แบบนี้ นะครับสามตัวข้างหน้าไปลุ้นกันเอาเองนะครับ ดวงใครดวงมันรางวัลที่หนึ่งนะครับดวงใครดวงมันนะครับผม ทีนี้สูตรทุกสูตรนะครับทุกคนสามารถคิดและคำนวณด้วยตนเองได้เพราะว่ามีที่ไปที่มาชัดเจนนะครับตามที่ผมได้วงตำแหน่งเอาไว้ แบบนี้ ทุกจุดเลยนะครับ แต่บอกไว้ก่อนนะครับที่มาทำตรงนี้นะครับผมไม่ได้รู้นะครับว่าเลขตัวไหนจะออกหรือไม่ออกนะครับ ทุกตำแหน่งมีความสำคัญนะครับ แต่ทีนี้ตัวเลขจะเหลือแค่สามชุดแบบนี้ เราต้องรู้จุดนี้เพิ่มไปนะครับนี่เป็นตัวแปรสำคัญนะครับตัวเลขจะเหลือแค่สามชุดเท่านั้นเอง นะครับใครที่ชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลอยู่แล้วนะครับอยากคิดเป็นนะครับอยากได้สูตรไปคิดเองนะครับ ทักมาหาผมได้ เบอร์นี้ เฉพาะใครที่ชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ศูนย์ แปด สอง นะครับ เก้า สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า แปด เบอร์นี้เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นั่นเองทักมาหาผมได้ หรือใครอยากจะพูดคุยกันนะครับก็โทรมาได้เช่นกันนะครับเบอร์นี้เบอร์เดียวกัน โทรมาหาเราได้นะครับอยากได้สูตรไปคิดเองนะครับ สูตรที่ผมจะส่งไปให้นะครับ จะมีรายละเอียดทุกอย่างนะครับทุกจุดผมจะวงเอาไว้ตัวไหนบวกกันบ้าง และจะเพิ่มตัวนี้ไปด้วย ตัวไหนบวกกันมาวางนะครับบวกไม่ยากนะครับบวกกันมาวางได้เลยนะครับเลขจะได้แค่สามชุดแบบนี้ นะครับผมจะส่งสูตรไปให้นะครับพร้อมกับช่วยสรุปตัวเลขไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลได้เลยทุกงวด เราส่งให้จำกัดนะครับ สูตรพร้อมส่งนะครับอยากได้ติดต่อเข้ามานะครับผม เรามาดูงวดหน้ากัน เราเรามาดูว่าวันที่สิบหกพฤษภาคมนะครับคิดได้เลขตัวไหนบ้างเราทำเหมือนเดิมนะครับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนำปีพศมาตั้ง วงไปที่จุดเดิมนะครับ ตัวนี้อย่าลืมนะครับบวกตัวมันเองเข้าไป วงไปจุดเดิมนะครับหลักสิบตัวนี้ นะครับ วงไปจุดเดิมนะครับหลักร้อย หลักร้อยหลักสิบครั้งที่หนึ่งเลขท้ายนั่นเอง นะครับวิธีการบวกเลข แปดมาตั้ง สี่บวกสี่ได้แปดก็มาตั้ง แปดกับเจ็ดมาตั้ง ตรงนี้เลขศูนย์นะครับมาตั้งสองบวกหกได้แปดก็มาตั้ง บวกลงมาเหมือนเดิมนะครับได้เท่ากับเลขสิบสามก็คือสามได้สี่ก็คือสี่ ได้เท่ากับเจ็ด แปด เก้า ศูนย์และก็หนึ่ง นี่คือหลักร้อยวันที่สิบหกพฤษภาคมนะครับแปดบวกห้า สิบสาม เจ็ดบวกหกก็สิบสาม หก เจ็ด แปด เก้าแล้วก็ศูนย์นี่คือหลักสิบวันที่สิบหกพฤษภานะครับ ศูนย์บวกห้าได้ห้า แปดบวกหก สิบสี่ จดไว้ดูได้นะครับได้เท่ากับเลขเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามแล้วก็สี่แบบนี้นี่คือหลักหน่วย ถ้าจับคู่กันก็จะได้ทั้งหมดสามสิบคู่หลักสิบหลักหน่วยนะครับ ผมจะตัดให้เหลือสิบห้าคู่ นะครับ บางคนก็อาจจะตัดล่วงหน้าไปแล้วนะครับ หลักสิบกับหลักหน่วย ครั้งที่สองเลขท้ายบวกกันนะครับ แบบนี้ บวกกันได้แปดนั่นเอง นำมาวางในตำแหน่งสุดท้ายแล้วก็บวกคู่เข้ามัน ได้สิบสี่ก็คือสี่ เพราะฉะนั้นนะครับวันที่สิบหกพฤษภาคมนะครับตามสูตรแล้วนะครับหลักหน่วยน่าจะเป็นเลขคู่ ที่จริงเลขคู่มีอยู่ห้าตัวนะครับศูนย์ สอง สี่ หก แปด แต่เราเลือกตัวที่มากับสูตรแบบนี้ นะครับไม่ต้องเลือกทั้งหมดเพราะว่าสูตรนี้ยังไม่ผิดนั่นเองเพราะฉะนั้นเลขก็น่าจะมากับสูตรนี้ ถ้าหลักหน่วยออกเลขคู่ตามสูตรนี้ก็คือศูนย์ สอง สี่นั่นเอง ถ้าจับคู่กันก็จะได้สิบห้าคู่บางคนจับคู่ไม่เป็นนะครับผมจะจับคู่ให้ดูเป็นตัวอย่าง แบบนี้ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนี้เป็นหลักร้อยนะครับ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ก็คือหลักสิบนั่นเองตั้งแบบนี้ หลักหน่วยจะเป็นศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ สองแล้วก็สี่ เวลาจับคู่กันจะเป็นแบบนี้นี่เป็นโครงสร้างตัวเลขนะครับ วันที่สิบหก พฤษภาคม หกหกก็คืองวดหน้านั่นเองนะครับเลขสิบห้าคู่ ใครสามารถที่จะนำไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ก็ลองพิจารณาดูนะครับเลขกลุ่มนี้นะครับมีโอกาสถูกรางวัลได้ นะครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดเลขมันมากไปนะครับ เราต้องรู้จุดนี้ ต้องรู้จุดนี้ ตัวเลขภายในนี้นะครับ จะมีอยู่สามชุดเท่านั้นเองที่เราคัดออกมานะครับหลักร้อยจะมีแค่ตัวเดียว นะครับก็พอจะทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าหลักร้อยน่าจะเป็นตัวไหนนะครับ ที่ผมทำให้ดูในต้นคลิปนั่นเองนะครับ มีแค่สามชุดที่เราเลือกออกมานะครับผม ผมจะส่งให้เฉพาะใครที่ชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ และไม่ต้องกลัวว่าจะคิดไม่เป็นนะครับเพราะว่าผมช่วยดูแลและก็ให้คำแนะนำอยู่แล้วนะครับสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ ศูนย์ แปด สอง เก้า สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า แปด เบอร์นี้เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นั่นเอง หรือถ้าอยากจะพูดคุยกันก็โทรมาได้เช่นกันนะครับเบอร์นี้เป็นเบอร์โทรด้วยนะครับผม เรามาลุ้นกันนะครับว่าวันที่ สิบหก พฤษภาคมนะครับสูตรนี้จะถูกต่อเนื่องอีกได้หรือไม่นะครับสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับผม ช่องของเรานะครับสนับสนุนให้ทุกท่านนะครับไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ชอบคิดชอบคำนวณก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe นะครับเวลามีสูตรดีๆก็จะได้รับการแจ้งเตือนรับข้อมูลก่อนใครๆนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านและครอบครัวนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งใดก็ให้ได้ดังสมปรารถนานะครับ ขอให้โชคดีมีโชคถูกรางวัลกันทุกๆงวดเลยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ